วันนี้จะเคลือบโต๊ะ เคลือบหน้าโต๊ะนะครับ ขนาดหน้าโต๊ะนี้อยู่ที่ประมาณนะครับความกว้างอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเซน ความยาวอยู่ที่ประมาณสองเมตรถ้าคำนวณคร่าวๆก็จะได้เนื้อที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสี่ ตารางเมตรนะครับนี้ หนึ่งจุดสี่ ตารางเมตรเราก็จะใช้น้ำยานะครับประมาณโดยประมาณนะครับพาร์ท A สองกิโลนะครับพาร์ท A สองกิโลก็เทเลยนะครับ โต๊ะตัวนี้เราได้รองพื้นด้วยไปชั้นหนึ่งแล้วนะครับ พาร์ท A สองกิโล แล้วก็ใส่พาร์ท B หนึ่งกิโลนะครับคืออัตราส่วนสองต่อหนึ่งนะครับ การคนก็คนให้เข้ากันนะครับ การคนนี้พยายาม จับเวลาไม่ควรเกินห้านาทีมากนะครับเพราะน้ำยาจะอยู่ในปริมาณมากๆจะเกิดความร้อน ถ้าเรามี ใบพัดที่ติดกันสว่านสามารถปั่นได้นะครับ มันจะเร็วขึ้น งั้นอัตราส่วนในการผสมเมื่อสักครู่นะครับแค่อัตราสองต่อหนึ่งเนี่ยเราต้องคำนวณจากน้ำหนักเป็นหลักนะครับ การตวงนี่จะมีปัญหาเรื่องการไม่เซ็ตตัวนะครับแห้งไม่เท่ากัน ขอบสำคัญนะครับขอบที่ต้องปาดให้เกลี้ยง แล้วที่ก้นของแกลลอนเนี่ยนะครับ ข้อสังเกตนะครับ เราคอยสัมผัสที่ตัวแกลลอนนะครับที่ถ้าเกิดมันมีอุณหภูมิมีความร้อนนี่ต้องรีบเทลงไปเลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะ เทไม่ทันนะครับ ที่เราคนเพลินนะครับ